สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นใหม่นะครับสำหรับ iPhone 14 plus ตัวเครื่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ มีความสวยงามในเรื่องของสเปคก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้ว จอใหญ่ด้วยนะครับ 6.7 นิ้วเท่ากันเลยกับทางด้าน iPhone 14 Pro Max นะครับ เผื่อว่าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ แล้วอยากจะดูราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อนะครับสำหรับ iPhone 14 plus เดี๋ยวในวันนี้ผมสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดมาให้เป็นราคาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนแบบนี้ บอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 plus อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2022 ไปเริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับ มาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน Lastmore ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับสำหรับ iPhone 14 plus จากราคาปกติ 37,900 บาทนะครับลดราคาล่าสุดเหลือ 36,900 บาทเท่านั้น ราคานี้เป็นราคาสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 3,690 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเป็น 0% มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ ความจุมี 3 ความจุ วิธีการจัดส่งก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการส่งเร็วพิเศษให้ด้วย สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก 36,900 บาทนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันอีกสักร้านหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone 14 plus จัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT นะครับมาขายผ่านทางแอป Lazada ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน ซึ่งตัวเครื่องก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 37,900 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี ความจุมี 3 ความจุนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 14 plus นะครับจากทางด้าน Lazada มีการลดราคาให้บ้างแล้วนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับก็กดเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปสำหรับ iPhone 14 plus เริ่มต้นที่ 36,900 บาทนะครับไปเช็คราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee สำหรับ iPhone 14 plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 37,900 บาทสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ 41,900 นะครับวิธีการจัดส่งให้ฟรีในส่วนของการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางหรือว่าผ่อนทำได้ทั้งหมดนะครับตอนนี้มีเหลือ 3 สีก็คือสี Midnight สี Purple นะครับหรือว่าสีม่วงนั่นเองแล้วอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Starlight นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกอีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee เช่นเดียวกันสำหรับ iPhone 14 plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับราคาเริ่มต้นที่ 37,900 บาทสำหรับความจุ 128 GB ถ้าเป็น 512 GB ก็ 50,900 บาทนะครับมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ทั้งลด 50 บาท แล้วก็ลด 100 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ iPhone 14 plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป JD Central นะครับสำหรับ iPhone 14 plus ความจุ 128 กิกตอนนี้สินค้าหมดนะครับในเรื่องของราคาก็เริ่มต้นที่ 30,000 บาทเท่านั้นถ้ามีสินค้าเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้นะครับที่มีก็จะเป็น iPhone 14 plus รุ่นความจุ 512 กิกะไบต์นะครับจากราคาปกติ 50,900 บาทลดราคาเหลือ 46,666 บาทนะครับท่านที่ชอบความจุเยอะสามารถสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป JD Central ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับโอเคนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 14 plus นะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเรานำราคาล่าสุดมาอัปเดตให้ได้ดูกันให้ได้เปรียบเทียบกันนะครับท่านชอบของร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่า JD Central ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับก็มีโปรโมชั่นใหม่มาให้ได้เลือกซื้อกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 14 plus ความจุ 128 GB มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคา 20,500 บาทซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้ได้เลือกกัน 3 แบบแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อได้ราคา 28,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,800 บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่อง 33,500 บาทประมาณนี้นะครับถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ราคา 25,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 12,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 32,500 บาทแล้วก็สุดท้ายเป็นโปร 1099 ซื้อได้ราคา 14,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 8,400 บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 32,900 บาท ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 24 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 ที่นำมาให้ดูกันเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 14 plus ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 18,400 มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับความจุเริ่มต้นที่ 128 GB สั่งซื้อออนไลน์นะครับใส่โค้ด NB 1000 นะครับได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 1,000 บาท ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนมีหลายแบบให้เราเลือกนะครับแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือน ท่านที่ใช้เบอร์ True แบบรายเดือนอยู่แล้ว ซื้อได้ราคา 24,000 บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า คนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ราคา 24,000 มีให้เลือกทั้งหมด 6 แพ็กเกจนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ราคา 24,000 บาทนะครับค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 9,630 สัญญา 24 เดือนนะครับโปร 1499 ซื้อได้ราคา 22,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 8,560 บาท โปร 1199 ซื้อได้ราคา 25,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 6,420 สัญญา 24 เดือนเหมือนกัน ส่วนแถวด้านล่างเป็นสัญญา 12 เดือนนะครับแบบแรกเป็นโปร 1699 ซื้อได้ราคา 29,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,280 บาทนะครับโปร 1499 ซื้อได้ราคา 30,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,745 บาท แล้วก็โปร 1199 นะครับซื้อได้ราคา 31,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท นี่ก็จะเป็นรายละเอียดสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ราคาก็เริ่มต้นที่ 24,000 นะครับส่วนราคาพิเศษก็จะเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับท่านย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ราคา 18,400 นะครับแต่ว่าก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 9,630 บาท โปร 1499 ซื้อได้ราคา 21,500 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 8,560 บาท แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 24,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 6,420 บาท สัญญา 24 เดือนนะครับสำหรับแถวด้านบน ส่วนแถวด้านล่างเป็นสัญญา 12 เดือนนะครับโปร 1699 ซื้อได้ราคา 27,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,280 บาทนะครับแล้วก็โปร 1499 ซื้อได้ราคา 29,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,745 บาท สุดท้ายเป็นโปร 1199 นะครับซื้อได้ราคา 30,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท นี่ก็จะเป็นราคาแล้วก็แพ็กเกจสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับเริ่มต้นที่ 18,400 ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย AIS นะครับสำหรับ iPhone 14 plus ความจุ 128 GB มีให้เลือกครบทุกสีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 37,900 บาท โปรเน็ตรายเดือน แบบแรกเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ในราคา 28,400 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนคนที่ใช้เบอร์แบบรายเดือนอยู่แล้วก็ซื้อได้ราคา 24,000 บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน โปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าเซเลเนตนะครับซื้อได้ราคา 28,100 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร AIS Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ก็ซื้อได้ราคา 29,100 บาท ลูกค้าทั่วไปนะครับราคาปกติ 37,900 ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 14 plus นะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน เดือนหนึ่งเราอัปเดตให้ 1 ครั้งสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central กดสั่งซื้อหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตเริ่มต้นที่ 18,400 ก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ